เวก้าของเราค่ะมองเห็นถึงถึงความลูกค้านะคะที่เป็นแบบอยากจะลองผลิตภัณฑ์แล้วก็เขามีความฝันแต่เขาอาจจะยังไม่ไม่อยากไปทุ่มเยอะคือเป็นครั้งแรกนะคะเป็น new เลยอ่ะขวัญก็มองว่าเออสักพันชิ้นค่ะระวาง standard ใช่ค่ะหนึ่งพันชิ้นให้ได้ลองดูนะคะแต่เวก้าก็เคยทำสำเร็จนะคะจากพันชิ้นตอนนี้ภายในระยะสามเดือนอ่ะลูกค้าสั่งผลิตไปถึงสองแสนกล่องค่ะสองแสนชิ้นเลยค่ะอาจารย์
โอ้โห
ใช่ค่ะอันนี้เยอะมาก
ทางบริษัทเวก้า เนเจอรัลเป็นบริษัทที่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะขอมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
รับรองมาเยอะแยะ
ค่ะคุณอา
มีมาตรฐานรับรองอะไรยังไงแล้วก็ได้รับมาได้ยังไงเช่น
บริษัทของเรานะคะตอนนี้ได้ครบทุกมาตรฐานเลยค่ะคุณอาที่สามารถส่งออกได้ทั่วโลกค่ะหนึ่งเรามีฮาลาลนะคะ เอ็ม ยู ไอ นะคะขั้นสูงสุดของฮาลาลที่สามารถส่งออกได้ สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะที่มุสลิมยอมรับค่ะแล้วก็มี จี เอ็ม พี จี เอช พี ฮาซับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน แล้วก็ ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก
หลาย ไอเอส
นี่
โอ มาก
ใช่
เอ่อก็คือระดับโรงงานที่ได้มาตรฐานอย่างแท้จริง
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะคุณอาไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะในมาตรฐานระดับโลกขนาดนี้เพราะนั่นหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์ของลูกค้าสามารถส่งออกได้ไปยังต่างประเทศอย่างนี้ถ้างั้นมาตรฐานเนี่ยก็ค่อนข้างหนักแต่ว่าเวก้าของเราก็ก็ได้มาตรฐานนี้
อืม ก็ได้ได้
ใช่ค่ะ
ได้มาตรฐานนี้มา
ค่ะ
เอ่อส่งได้ทั่วโลก
ค่ะ
สินค้าของเรา
ค่ะและอีกอันหนึงค่ะคุณอาขาที่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจก็คือฮาลาลของอินโดนีเซียค่ะเป็นฮาลาล
ฮาลาล
เอ็ม ยู ไอ ค่ะ คุณอาคือด้วยด้วยมาตรฐานของประเทศมุสลิมอะค่ะ เราจะต้องไปขอฮาลาลที่ต่างประเทศแต่ละประเทศประเทศทำให้เราอ่ะไม่สามารถส่งออกสินค้าได้ได้เยอะเท่าที่ควรเพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็ช้ามากๆค่ะอย่างประเทศอย่างอย่างประชากรเยอะอย่างอินโดนีเซียอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ฮาลาลเขาใช้เวลานานมากๆค่ะแล้วตัวขวัญเองก็คำนึงถึงตรงนี้ว่าถ้าเรามีตรงเนี้ย support กับลูกค้าได้มันก็จะเป็นผลดีการต่อยอด business ของลูกค้าค่ะไปยังต่างประเทศก็เลยไป เอ็ม โอ ยู ค่ะกับฮาลาลนะคะเราสามารถขอฮาลาล เอ็ม ยู ไอ ที่เขารองรับได้ สิบสี่ ประเทศทั่วโลกที่ประเทศไทยได้เลยค่ะถ้าเวก้าสามารถขอให้กับคู่ค้าของเราได้ค่ะ
อืม โอ้
ขอได้ก็สามารถส่งออกได้เลยค่ะในสิบสี่ประเทศอาหรับที่เขาเป็นมุสลิม
สุดยอด เรื่องอาหารนี่เราพอที่จะเข้าใจ ว่าฮาลาลนี่จะต้องเอ่อ ผลิตโดยผู้ที่นับถือนับถือศาสนาอิสลามด้วยกัน
ศาสนาอิสลาม ค่ะ
ถึงจะได้รับฮาลาลไอ้นี่อาหารโอเคเรารับรู้อยู่แล้ว แต่ของใช้อะฮะ ทำไมต้องให้ฮาลาลแล้วฮาลาลของใช้
ค่ะ
เขาดูตรงไหนครับ
คุณอาคะคือฮาลาลนะคะเป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างจะดูแลครอบคลุมหมดเลยนะคะตามมาตรฐานตามหลักศาสนาอิสลามเขาก็จะดูว่าในกระบวนการผลิตของเราอะค่ะการเก็บรักษา
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าสิ่งขัดต่อหลักศาสนาหรือไม่ค่ะ
ปนเปื้อน
ใช่ค่ะปนเปื้อนค่ะเขาก็ต้องมาดูค่ะแต่ถ้าอิสลามมองว่าเราผ่านแล้วผ่านเกณฑ์ในการชี้แจงแล้วแล้วเราได้ ตาฮาลาเนี่ยนั่นหมายถึงการันตีว่า บริษัทของเรานะคะผ่านเกณฑ์ยอมรับค่ะมันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งระบบหนึ่งนะคะที่คนตอนนี้คนมุสลิมนะคะมีอยู่ถึง
อืม
สองพัน ล้านคนทั่วโลกแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการซื้อด้วยค่ะ
ทั่วโลก อืม
ทั้งนั้นถ้าเรามีตรงนี้ก็หมายถึงเขามั่นใจมากขึ้น
อืม
ในการที่จะซื้อสินค้านั้นๆค่ะ
เอ่อมาตรฐานฮาลาล
ใช่ค่ะ
ในผลิตภัณฑ์ของใช้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เครื่องบริโภคเป็นเครื่องอุปโภคก็คือของใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคุณอา
เขาดูตรงไหนอย่างเช่นเขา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 เข้ามาดูถึง
ก็ต้องตรวจสอบหมดว่าตั้งแต่พนักงานก่อนนะคะพนักงานถูกสุขลักษณะไหมค่ะวัตถุดิบที่ใช้ค่ะในการเข้าไปทำงานอย่างเช่นถ้าภาชนะในในการทำงานนั้นมีการปนเปื้อนหรือเปล่าปนเปื้อนอย่างเช่นอะไรสิ่งที่ต้องห้ามของเขาอะค่ะเราดูแลยังไงอะค่ะถ้าถ้า
เช่น อ่ะ เช่นยกตัวอย่างนะฮะท่านผู้ชมว่าว่าปนเปื้อนในสิ่งที่ทางศาสนาเขาห้ามอยู่เช่นใครเลี้ยงสุนัขที่บ้าน
โอ้อันนี้เข้าโรงงานไม่ได้เลยค่ะ
นะฮะ เข้าโรงงานไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
คือแค่แค่เลี้ยงอยู่ที่บ้านเพราะสุนัขเป็นเป็นสัตว์ต้องห้ามในศาสนาอิสลามอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปนเปื้อนมาจากสุนัขที่บ้านก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมีชำระล้าง
อ
ที่ตำหลักของเขาอย่างเช่นสบู่ดินที่เวก้ามี
ืม สบู่ดิน
ดินเท่านั้นค่ะ
ของทางมุสลิมที่เขาออกมาว่าจะต้องใช้สบู่นี้
ศาสนาใช่ค่ะ ต้องมีสบู่ดินใช่ค่ะ
ในการล้างไม้ล้างมือ
ล้างมือ ใช่ค่ะ
ล้างตัวแสดงว่าจะต้องสะอาดมาก
สะอาดมากค่ะคุณอา
อืม